สวัสดีครับ วันนี้ร้านกุญแจด็อกเตอร์ไทม์สาขาโรบินสันร้อยเอ็ด มาโปรแกรมกุญแจรีโมทนะครับ ระบบ Immobilizer ในรถ โตโยต้า วีโก้ นะครับ ตัวนี้เป็นชิป G นะครับ ตัวนี้ได้โปรแกรมเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะมา test ระบบรีโมทให้ดูนะครับ ล็อกนะครับ unlock นะครับ ระบบรีโมทใช้งานได้ทุกระบบนะครับ เดี๋ยวจะมาทดสอบระบบสตาร์ทให้ดูนะครับ สตาร์ทติดเรียบร้อยนะครับ สังเกตดูที่วัดรอบนะครับ ดอกที่เราโปรแกรมขึ้นมาใหม่ ใช้งานได้ทุกระบบนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเดิมของลูกค้านะครับ ระบบรีโมทชำรุดนะครับ ไม่ได้ใช้งานหนึ่งปีนะครับ ใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ ตัวนี้จะมาทดสอบระบบสตาร์ทให้ดูอย่างเดียวนะครับ สตาร์ทติดใช้ได้เหมือนเดิมครับ ระบบ immo นะครับ เป็นอันเสร็จขั้นตอนครับ สนใจทำเพิ่มกุญแจรีโมทระบบ immo ทุกรุ่นทุกระบบนะครับ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ หนึ่ง ช่างชัยยโสธรขอบคุณครับ